บุญรักษา โชคดียังมีลมหายใจ ผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัตินะขัดจิตขัดใจเข้าสู่การปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติ เข้ามาสู่ในร่างกายสู่ในกายและจิตใน รูปและนามในขันธ์ห้าเนี่ยมันจะมีรางวัลให้นะลูกทั้งหลาย รางวัลนั้นก็คือความไม่มีอะไรเลย มันจะหายไปมันจะสูญเสียไปนะคะมันไม่มีอนาคต มันจะตัดอดีตดับอดีตนะคะไม่เห็นอนาคตอะไรทั้งสิ้น ความเป็นตัวตนก็ไม่เหลือเลยนะคะไม่มีอะไรให้เห็นและให้เหลือเลยมันจะหมดสิ้นทุกอย่างเหลือความเป็นสุญญตาความว่างนั่นเอง เหลือจิตว่างนะคะจิตว่างใจว่าง ความคิดว่าง กิเลสทั้งหลายไม่เหลือให้เราทุกอกทุกใจนะคะ ความอึดอัดขัดเคืองความกังวลทั้งหลายไม่เหลือให้เราได้ทุกอกทุกใจเลย นะ ทุกทั้งหลายอยู่รอบตัวเรานะคะทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ที่จะก่อทุกข์ก่อเรื่องก่อราวแต่เราไม่ได้ไปยึดมั่นไปแบกเข้ามาเป็นทุกข์นะคะ เราก็จะอิสระในจิตในใจของเรานั่นเองขันธ์ห้าเราก็จะอิสระไปด้วย นะคะโรคภัยไข้เจ็บในขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะอ่อนลงนะคะหายไปนะคะ โรคกายไม่มีโรคจิตนี่โอ้มันจะมีแต่ความว่างนะคะเหลือแต่ความว่าง เป็น ว่างจากความคิดความกังวลความฟุ้งซ่านว่างจากความโกรธความเกลียดความแค้น ว่างจากความอาฆาตพยาบาท นะคะว่างจากโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ ศีลห้าสมบูรณ์เลย และจะมีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นคือจะมีความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้คนรอบข้าง ให้ทิศทั้งหก ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีพรหมวิหารสี่ต่อทุกชีวิตทุกจิตทุกดวง สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่คิดจะทำลายนั่นเองนี่แหละ ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องถูกตรงอยู่ในอานาปานสติและวิปัสสนาสม่ำเสมอคือมาเขม่วท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลา ให้ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปี สิ่งเหล่านี้จะหมดไปจะอิสระไปจะแห้งไปหาดหายไปจะนิโรธไปนั่นเองนะคะกิเลสทั้งหมดมันจะดับไป จะเป็นอุปกิเลสคือความโกรธความโลภความหลงอนุสัยกิเลสคือความที่จะพาเราไปผุดไปเกิดในสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นเอง จะไปเกิดภพภูมิดีก็เป็นกิเลสภพภูมิไม่ดีก็เป็นกิเลสนั่นเองนะคะ ทั้งทุคติภูมิสุคติภูมิก็เป็นกิเลสหมดแหละนะคะเพราะว่าจะต้องเกิดอยู่ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะดับไปหมดเลยนะคะดับการเวียนว่ายตายเกิดเลยโรคภัยไข้เจ็บนี่จะดับไปก่อนนะ โรคทางกายจะดับไปก่อนโรคทางจิตก็จะดับไปด้วยดับไปพร้อมๆกันนั่นแหละ นะดับไอ้ที่มันหยาบๆก่อนจากนั้นก็ดับที่ละเอียดก็คือ ที่จะไปสู่สุคติภพภูมินะคะเทพเทวดาพรหมอะไรพวกนี้มันก็จะดับไปดับไปดับไป เพราะว่าตัดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะคะ พอมันดับไปแล้วเราจะอิสระจากทุกข์อย่างสิ้นเชิงอย่างแท้จริงเลย อยู่ที่ไหนก็มีความสุขสงบนะคะ อยู่ที่ไหนก็มีความสามัคคีสมัครสมานไม่มีปัญหากับใครเลย ใครจะมีปัญหาอะไรแล้วก็หลีกเลี่ยงซะ มีแต่ความเอ็นดูเมตตามอบให้ จะไม่อาฆาตพยาบาทไม่เครียดแค้นชิงชังลูกจิตมันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมตอนที่มีชีวิตอยู่นั่นแหละลูกเอ้ยในโลกนี้นะคะถ้าอยู่ในกำมือเลยนะคะโลก นั้นไม่ใหญ่เลยนะคะโลกอยู่ในกำมือเล็กๆนิดเดียวเราจะมองเห็นกว้างเห็นไกลเห็นลึกนะ นี่แหละขอให้ลูกขยันนะคะนั่งสมาธินั่งขัดสมาธินั่งท่าโยคะ นั่งตัวตรงตัวตึงนะคะเวลาเริ่มนั่งหาหมอนมารองก้นซะหน่อย ให้ก้นกระดกขึ้นไปข้างหลังแล้วก็ให้เข่าเนี่ย ต่ำกว่าก้นซะหน่อยมันจะได้ไม่หงายหลังนั่นเองเพราะนั่งไปนั่งไปมันจะหงายหลังนะคะ ให้ก้นสูงซะหน่อยหนึ่งแยกเข่าออกไปกว้างๆ พอนั่งได้ที่แล้วนะคะตั้งฉากกับโลกแล้ว จิตใจเบิกบานนะคะ ใหม่ๆอาจจะยังไม่เบิกบานนะคะก็เราก็ฝืนให้เบิกบานไว้ก่อน ตั้งอกตั้งใจเขมวท้องนะคะเขมวท้องให้แข็งแข็งตึงๆไว้เลยเขมวไว้งั้นน่ะนะคะ ถ้ามันหายเขมวแล้วก็มาเขมวใหม่ถ้ามันป่องมันก็เขมวใหม่ เขมวไว้เรื่อยๆเขมวท้องแล้วก็ยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเลย เขมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมสูดลมสูดลมเข้าไปข้างในปอดในตับในไต ในไส้พุงเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วก็ปล่อยค่ะบายได้ออกมา แมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมออกซิเจนสูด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 เข้าไปให้ทั่วร่างกายสูดไปเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยคาร์บอนไดออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะคาร์บอนไดออกไซด์มันจะมาออกจากลมหายใจออก ส่วนออกซิเจนมันจะเข้าไปกับลมที่เราสูดไปนั่นเองนะคะเห็นแล้วยังลูกเอ๋ยการทำงานของลมหายใจหรืออานาปานสติมันมีประโยชน์ทุกย่างก้าวเลย ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจะมีประโยชน์มากมาย ขอให้ลูกฟังแล้วให้เกิดสติปัญญาญาณเกิดสัมมาทิฏฐิ อย่าไปมองหาสุขนะลูกนะเวลาปฏิบัติต้องมองหาว่าปฏิบัติแล้วเมื่อไหร่ทุกข์มันจะเกิดนะคะขยันปฏิบัติไปเรื่อยๆ จะเกิดไม่เกิดก็แล้วแต่สุขจะเกิดทุกข์จะเกิดก็อย่าไปคาดหวัง แมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมสูดลมสูดออกซิเจนเข้าไปนะสูดเข้าไปให้เต็มปอดเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มร่างกาย ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้สุดลม เริ่มต้นใหม่ค่ะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูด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 ลมเข้าไปอย่างนี้แหละมันจะเริ่มเห็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัวเห็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเห็นการเวียนหัวเห็นหน้ามืดตาลายบ้านหมุนโลกหมุนเห็นอยากอาเจียนอยากจะอ้วกอยากจะอะไรขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าทุกข์แล้วทำไปเรื่อยๆนะลูกนะอย่าไปกังวลอย่าไปนึกถึงหมอหรืออย่าไปร้องหาคนช่วยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ให้ครบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละจึงจะเรียกว่าเดินทางสายอริยมรรคมีองค์แปดเดินอย่างนี้เดินสายกลางต้องเดินอย่างนี้ อย่าไประลึกถึงบนคนนั้นคนนี้อย่าไประลึกถึงอะไรทั้งสิ้น จะระลึกเรื่องดีก็ไม่ได้ลึกเรื่องชั่วก็ไม่ได้ขณะปฏิบัติ อยู่กับลมอย่างเดียวนะคะเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก็อดเอานะคะอดทนยิ้มให้มันอดทนยิ้มให้มันขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูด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  ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอดเต็มตับอะไรก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจนสุดลม เริ่มต้นใหม่ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูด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  เข้าไปให้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอดเต็มตับเต็มไตอะไรก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาค้ำแค่นี้แหละนะคะวนไปวนมาวนไปวนมา หมดชั่วโมงก็ทำอย่างนี้แหละสองชั่วโมงก็ทำแค่นี้เริ่มต้นใหม่ก็ทำแค่นี้ มันจะเกิดอะไรสารพัดมากมายอย่าเก็บมาเป็นเรื่องใหญ่นะคะให้เป็นเป็นเรื่อง ปกตินะคะความเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้มันเป็นเรื่องปกติ นี่แหละคลิปนี้ให้ลูกฟังให้ได้ปฏิบัติตามให้ได้นะลูกนะ นะขนาดที่เรามีลมหายใจมันทำได้นะคะถ้าหมดลมแล้วมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว อย่าคิดนะลูกอย่าใช้ความคิดนะลูกอย่าพินิจพิจารณาทั้งสิ้นอยู่กับลมอย่างเดียว แมวท้องยืดตัวขึ้นสูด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 กลืนเข้าไปสูดสูดกลืนเข้าไป ออกซิเจนเนี่ยค่ะจากนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะออกมาไหลออกมาซึมออกมาหายออกไป รั่วออกไปนะคะเริ่มต้นใหม่ยืดตัวขึ้นแมวท้อง แมวท้องยืดตัวขึ้นสูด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 ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายในตับในไตในไส้ไตพุง แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำแค่นี้แหละ นี่แหละเรียกว่าการปฏิบัติอานาปานสติไม่ต้องไปอ่านตำราอะไรทั้งสิ้นปฏิบัติตามที่แม่แนะนำเลย แม่นำประสบการณ์จากแม่ปฏิบัตินะคะจนเห็นกิเลสกิเลสมันดับไปกิเลสมันนิโรธไปหายไปจากจิตจากใจจากกายแล้วนะคะตอนนี้ร่างกายก็ไม่มีโรคอะไรมารบกวน จิตใจยิ่งไม่มีอะไรมารบกวนใหญ่เลยนะคะ นอกจากร่างกายมันจะเสื่อมตามอายุตามวัยเพราะตอนนี้มันเจ็ดสิบแล้วนั่นเอง มันก็เป็นธรรมดานะคะลุกยากนั่งยาก <laughs> มันเป็นธรรมดา นะคะ จะต้องทำอะไรช้าๆนะคะทำมันแบบมีสติอันนั้นมันไม่เป็นไรนะคะ จะเจ็ดสิบมันทำแบบมีสติเดินเหิน อย่า ทำอะไรกันแล้วจะกินจะนอนจะทำอะไรก็ต้องอยู่ในสติสัมปชัญญะมันก็ไม่เป็นไรนะคะอายุมันเป็นเพียงตัวเลขนั่นเอง นะลูกทั้งหลายอยากจะแข็งแรงสมบูรณ์จิตใจเบิกบานนะ นะร่างกายแข็งแรงจิตใจบ้าล่าเริงเบิกบานนะจิตสดใสอยู่ในร่างกายแข็งแรงทำอานาปานสติอยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอ กินอาหารพวกผักผลไม้ดื่มน้ำเป็นประจำดื่มน้ำสะอาด ถ่ายของเสียนี่สำคัญนะคะถ่ายของเสียสำคัญ มีลูกแม่มาถามเรื่อง เอ่อกรดไหลย้อนอันนี้ก็เพราะว่าถ่ายไม่หมดนั่นเองนะคะตื่นมาต้องดื่มน้ำดื่มอะไรเอ็กซ์ไซส์บ้าง ขมแมวท้องบ่อยๆสูดลมกลั้นลมบ่อยๆกลืนน้ำกินน้ำเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวมันจะขับออกมา แล้วลูกบอกว่าน้ำเหลืองเสียน้ำเหลืองเสียเดี๋ยวบางทีนะมันเพราะว่าถ่ายไม่หมดนะ ลูกกินอาหารเข้าไปกินอะไรสารพัดเวลาถ่ายออกมานิดเดียวนั่นนะ ลูกต้องเปลี่ยนวิธีถ่ายใหม่นะใช้ชุดดีท็อกไปซื้อที่บ้านหมอก็ได้นะคะ ชุดดีท็อกมีขวดนะคะมีขวดน้ำลิตรหนึ่งนั่นนะมันก็จะมีสายสลิงนะคะต่อจากขวดมาเนี่ย ขวดนั้นก็จะมีสายเอาไปแขวนไว้สูงกว่าศีรษะเรานะคะเอาน้ำเติมเข้าไปแล้วก็สายสลิงก็เอามาจุ่มครีมอาบน้ำหรือ พวกน้ำมันมะกอกอะไรก็ได้ให้มันลื่นเอาสอดเข้าไปในทวารหนักเติมน้ำไปเรื่อยๆ ฝักบัวหย่อนเข้าไปเรื่อยๆเปิดน้ำใส่นะคะในขวดให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลาหย่อนลงไปในทวารหนักพอปวดท้องถ่ายก็ เอาสายออกปล่อยให้มันถ่ายใส่ใหม่ ใส่จนกว่ามันจะหายปวดนั่นเองนะคะ เอาจนมันเหลือแต่น้ำไหลออกมานั่นเองนะคะนั่นแหละเขาเรียกว่าถ่ายหมด ลูกจะหายจากน้ำเหลืองเสียจะหายจากกรดไหลย้อน โรคภัยไข้เจ็บก็หายสิวฝ้าอะไรก็หายนะลูกนะมันรักษาทั้งโรคกายและโรคจิตเลย ขอให้ลูกนะลองนำไปวิธีนี้ดูนะคะลูกที่ถามแม่เรื่องกรดไหลย้อน เรื่องน้ำเหลืองเสียนะคะแม้แต่อารมณ์หงุดหงิดงุนง่านถ่ายไม่ออกก็เป็นนะลูกนะ ขอให้ลูกรักษาทั้งกายและจิตไปพร้อมๆกันและลูกจะอิสระจากทุกข์นั่นเองนะคะ ในจิตใจก็สูดลมออกซิเจนเข้าไปสูดลมเข้าไปให้มากๆสูดออกซิเจนเข้าไปให้เต็มปอดเต็มตับเต็มร่างกายปล่อยคาร์บอนไดออกมานั่นเองทำอย่างนี้แหละวนไปวนมาดูแลร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันนะลูกนะ จิตตื่นรู้เบิกบานก็ต้องทำไปด้วยนะคะทุกอย่างต้องทำไปพร้อมๆกัน เรื่องราวอะไรเข้ามาให้เราหงุดหงิดตัดไปเลยตัดระบบตัดระบบเลย ใครจะเป็นจะตายใครจะทุกข์อะไรอย่าเอามาคิดแต่ช่วยเหลือได้ นะอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้ มีปัจจัยทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ช่วยกันไป ไม่มีก็ใช้แรงกาย หรือใช้กำลังสติปัญญาคำแนะนำคำสอน อะไรที่เรามีเราก็ใช้ได้กำลังกายกำลังสติปัญญากำลังความคิดช่วยเหลือกันไป ถ้าใครมีทรัพย์สินเงินทองก็ ให้กันไปนะครับช่วยเหลือกันไปปัจจัยสี่ให้ไป อันไหนที่เรามีนั่นแหละช่วยเหลือกันไปเป็นการทานบารมี หรืออภัยทานให้คนที่คิดว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่เรามาสมมติว่าเขาทำให้เราทุกข์นั่นเองที่จริงไม่มีใครทำให้เราทุกข์แต่เราไปแบกไปคิดเอาเอง มันจึงทุกข์นั่นเองแม่บอกภาพรวมให้ลูกแล้วนะปฏิบัติตามนะลูกนะ ปฏิบัติตามและลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอนไม่มีใครหรอกนะคะที่จะปรารถนาดีเท่าเราปรารถนาต่อขันธ์ห้าเรานะคะ ทำงานทางโลกก็ทำให้พอสมควรพอประมาณอย่าให้เดือดร้อนตนเอง จะดูแลคนอื่นคนอื่นทุกข์เราอย่าเอามาเก็บมาคิดมาแบกนะคะแต่ อนุเคราะห์สงเคราะห์ไปพอเสร็จภารกิจตรงนั้นแล้วก็ต้องมาดูแลเราดูแลลมหายใจ เราอย่าไปคิดไปกังวลว่าไม่อยากให้พ่อแม่ทุกข์ไม่อยากให้คนรักทุกข์ไม่อยากให้ลูกหลานทุกข์อันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองเขาทุกข์ก็เรื่องของเขาเพราะเขาทำกรรมมาเราจะไปทำกรรมแทนคนอื่นก็ไม่ได้ พ่อแม่ทุกข์เราจะไปแบกทุกข์แทนพ่อแม่ก็ไม่ได้ลูกทุกข์จะไปแบกทุกข์แทนลูกก็ไม่ได้ ช่วยเหลือได้นะคะช่วยเหลือด้านทรัพย์สินเงินทองการแนะนำการช่วยเหลือตรงอย่างอื่นแต่ใจต้องถอยออกมาอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานี่แหละเรียกว่าผู้มีสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาเห็นชอบนะคะอย่าไปแบกทุกข์แบกโรคภัยไข้เจ็บคนอื่นนะลูกนะ นะฉะนั้น ใช้ชีวิตแบบมีสติปัญญาญาณนะคะเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบแล้วก็เดินทางตามสายอริยมรรคมีองค์แปด อยู่ในสติปัฏฐานสี่อยู่ในสัมมาสมาธิอยู่ในสัมมา สัมมาสติ สัมมาสมาธิก็อยู่ในฌานหนึ่งสองสามสี่นั่นเองสัมมาสติก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ประพฤติปฏิบัติให้เห็นอริยมรรคมีองค์แปด เดินทางตามทางสายอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ ให้เห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองแล้วลูกจะเข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานแน่นอนเริ่มต้นต้องเห็นทุกข์แน่นอนนะคะปฏิบัติแล้วเห็นทุกข์แน่นอนแล้วก็ทำไปทำไปทำไปแล้วลูกจะอิสระจากทุกข์ค่ะ